อาเทียนเนี่ยเป็นเด็กนักศึกษาปโท ที่ชีวิตเนี่ยก็กำลังจะไปได้สวย อีกไม่นานเขาและเพื่อนๆเนี่ยก็จะเรียนจบแล้ว แต่ทว่าอาเทียนเนี่ยก็ดันมีปัญหาเรื่องต้องใช้เงิน และเขาเนี่ยก็ดันไปเจอเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่เป็นการเดิมพันออนไลน์ทำให้อาเทียนเนี่ยลองเข้าไปเล่นดูครับพอเขาไปเล่นเนี่ยเขาก็ได้เลือกที่จะเล่นกับสาวๆที่เขาพอใจ และเขาเนี่ยก็เลือกนางเอกที่สวยถูกใจเขามากๆ จากนั้นอาเทียนและก็ลูกค้ารายใหญ่คนอื่นๆเนี่ยก็นั่งเล่นทั้งวันทั้งคืน ซึ่งการเล่นเกมในช่วงแรกๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าอาเทียนเล่นมือขึ้นตลอดครับ เล่นได้กลายเป็นผู้ชนะมีเงินเป็นกอบเป็นกำเล่นตั้งแต่ค่ำจนเช้า ซึ่งสูตรที่อาเทียนใช้เล่นเนี่ยก็เป็นการทบต้นนะครับ ถ้าเขาเสีย หนึ่ง เขาก็ต้องทบไปอีก สอง พอชนะเนี่ยเขาจะได้เงินกลับคืนมาทั้งหมด ถ้าเล่นแบบนี้เนี่ยไม่มีทางแพ้แน่นอน ซึ่งอาเทียนเนี่ยก็เอาเรื่องนี้มาคุยกับผู้เพื่อนๆ โดยที่ไม่ให้แฟนของเขารู้ เพราะแฟนของเขาเนี่ยไม่ชอบการพนัน อาเทียนเนี่ยก็เล่นอยู่เรื่อยๆครับจนกระทั่งตาสุดท้าย เขาได้ตัดสินใจ all in ไปทั้งหมด เอาเงินที่จะไปซื้อของขวัญให้แฟน มาเล่นเกมจนกระทั่งเขาเนี่ยก็เสียแหละครับ โดนเจ้ามือเนี่ยแดกจนหมดรูดากทำให้อาเทียนเนี่ยรู้สึกเซ็งและก็เครียดมากเหมือนกัน พออาเทียนเงินหมดแล้วเนี่ยพวกเขาก็มีวิธีการที่จะทำให้เหยื่อเนี่ยยังคงอยู่กับพวกเขาต่อครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยก็เป็นคนใช้ user ของนางเอกนะครับในการพูดคุยกับลูกค้า โดยพวกเขาเนี่ยก็จะปล่อยเงินกู้ให้กับอาเทียน โดยที่ไม่ต้องมีดอกเบี้ย ไม่ต้องมีคนค้ำประกันทำให้อาเทียนเนี่ยสนใจครับเลยกู้เงินมา ห้าพัน หยวน และเขาก็เอาเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยไปซื้อของขวัญให้แฟน ในตอนนั้นเนี่ยอาเทียนก็แบตกำลังจะหมดพอดีครับ เขาเลยพยายามวิ่งหา power bank เพื่อขอยืมในการชาร์จจนกระทั่งเขาได้ power bank มา ซึ่งเวลาบ่ายสามเนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์บอกว่าจะแจกโปรแกรมที่มีความแม่นยำในการเดิมพันให้กับลูกค้านะครับ พออาเทียนได้เห็นแล้วเนี่ยเฮ้ยเออมันแม่นจริงๆเว้ยออก ยี่สิบห้า จริงๆด้วยตามที่บอกไว้เลย ในขณะที่อาเทียนทำงานอยู่เนี่ยเขาก็ได้แอบดูกีฬาพวกบาสเกตบอลครับ ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยก็ส่งข้อความมาเตือนอีกว่าคุณชอบดูกีฬาหรือว่าชอบเล่นฟุตบอลอะไรหรือเปล่า อาเทียนก็งงครับรู้ได้ยังไงเนี่ยคราวนี้อาเทียนเนี่ยก็ไม่เป็นอันทำงานเลยครับทำงานประชุมก็ดูบอลดูอะไรทำงานก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง ยิ่งเล่นยิ่งเสีย เริ่มเอารองเท้าของสะสมไปขาย แล้วก็ขายขาดทุนด้วยนะ เริ่มชักชวนคนในที่ทำงาน รวมถึงเพื่อนในมหาลัยด้วย ยิ่งเขาชวนคนเนี่ยเขาก็จะยิ่งมีเงินไปเล่นครับ อาเทียนเนี่ยก็ติดพนันผีพนันเข้าสิงหนักเลยครับจนกระทั่งพวกเก็บเงินกู้ที่อาเทียนไปกู้ไว้เนี่ยตามมาถึงบ้าน เวลาผ่านไปแค่เดือนเดียวเนี่ยอาเทียนกลายเป็นคนละคนกับที่พวกเขารู้จักเลย และพวกเก็บเงินกู้เนี่ยก็พาตัวอาเทียนไปบริจาคเลือดจนกว่าจะใช้หนี้หมด แฟนของอาเทียนเนี่ยพยายามจะวิ่งตามครับบอกว่าฉันจะหาทางช่วยเธอเอง แต่อาเทียนเนี่ยก็ไล่ให้เธอไปไม่ต้องมายุ่งจนกระทั่งพ่อของอาเทียนเนี่ยต้องเอาเงิน มาใช้หนี้แทนลูกชายตัวเองและบอกให้เลิกยุ่งกับพวกเราซะพออาเทียนรอดจากพวกแก๊งเงินกู้มาได้เนี่ยแม่ก็ได้เอาโทรศัพท์เครื่องเก่าครับมาให้กับอาเทียนได้ใช้เนื่องจากโทรศัพท์เครื่องใหม่เนี่ยพวกเขายึดไปหมดแล้วจากนั้นอาเทียนเนี่ยก็เอารถของตัวเองเนี่ยไปค้ำประกันครับเอาเงินออกมาเล่นเดิมพันต่อซึ่งก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งครับประมาณสัก สามแสน อาเทียนเนี่ยก็กะจะเล่นฟุตบอลเขาบอกว่าถ้าเกิดได้ตานี้เนี่ยเขาจะเลิกเล่นตลอดชีวิตเลยด้วยความที่อาเทียนเนี่ยไม่มีโทรศัพท์ครับเขาก็เลยให้แฟนเนี่ยช่วยกดเดิมพันตามที่เขาบอกหน่อยซึ่งแฟนเนี่ยก็บอกว่าได้เดี๋ยวกดให้เธอก็กดตามที่อาเทียนบอกครับเกาหลีใต้ยิงประตูแรกเกาหลีใต้ชนะ สองศูนย์ ซองเฮงมินยิงลูกแรกซองเฮงมินยิงหนึ่งลูกเขาจะได้อีก สามหมื่น ซึ่งพอฟุตบอลโลกเริ่มเตะเนี่ยปรากฏว่าสิ่งที่อาเทียนเล่นไปทั้งหมดเนี่ยมันก็เข้าล็อกหมดเลยครับทำให้เขาเนี่ยดีใจมากๆได้เงินมาเกือบล้านแน่นอนแต่ปรากฏว่าแฟนของอาเทียนเนี่ยเธอกดยกเลิกไปก่อนก่อนที่เกมจะเริ่มเพราะเธอเนี่ยกลัวว่าอาเทียนจะเสียอีกทำให้อาเทียนเนี่ยก็แทบช็อกเลยครับเลยเผลอผลักแฟนของตัวเองล้มลงกับพื้นเขาพยายามจะง้อแฟนขอโทษครับแต่เธอเนี่ยก็รู้สึกเจ็บ แล้วก็แทบจะไม่อยากให้อภัยอาเทียนเลยจากนั้นอาเทียนเนี่ยก็มาหาอาม่าที่เป็นยายของเขาอาเทียนเนี่ยก็ตัดสินใจขโมยกำไลหยกที่เป็นมรดกตกทอดของตระกูลออกมาหนึ่งอันครับและเขาเนี่ยก็มานั่งเสียใจร้องไห้กับพฤติกรรมที่เขาได้ทำลงไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาอาจจะต้องทำให้ครอบครัวผิดหวังและเมื่อก่อนเขาก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยทางด้านของแฟนอาเทียนเนี่ยเธอก็ไปหาตำรวจเพื่อพยายามจะขอความช่วยเหลือแต่ตำรวจเนี่ยก็มีงานใหญ่มากกว่านั้นครับเธอเนี่ยก็พยายามที่จะตามจับสลายแก๊งองค์กรพวกคอลเซ็นเตอร์เว็บพนันอะไรพวกนี้แหละซึ่งอาเทียนเนี่ยก็เป็นเพียงแค่เหยื่อเล็กๆรายหนึ่งทำให้ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้สนใจอะไรมากครับได้แต่รับข้อมูลจากที่นางเอกเนี่ยส่งมาเป็นอีเมลของพวกคนร้ายแล้วก็กลับไปทำงานต่อส่วนอาเทียนเนี่ยก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมาหลายวันเนื่องจากเขาเนี่ยติดพนันออนไลน์อย่างหนักจากลูกที่ดีที่เคยน่ารักของแม่ตอนนี้เนี่ยก็มีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงหัวร้อนทำลายพังข้าวของเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์ของเขาคืนเพราะการที่มีโทรศัพท์ของเขาเนี่ยเขาคิดว่าเขาดวงดีอาเทียนขู่แม่ว่าจะจบชีวิตตัวเองถ้าเกิดไม่เอาโทรศัพท์ของเขามาทำให้แม่เนี่ยต้องยอมบอกรหัสตู้เซฟว่าโทรศัพท์เนี่ยมันอยู่ในตู้เซฟพออาเทียนไปเปิดดูเนี่ยเขาก็ได้หยิบโทรศัพท์เงินปึกหนึ่งพร้อมกับสมุดจดสูตรเดิมพันของเขานะครับอาเทียนเนี่ยติดหนักถึงขนาดเอาคอนโดที่เป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายของตัวเองไปจำนองกับธนาคารนะครับถ้าเกิดว่าอาเทียนไม่มีเงินมาจ่ายเนี่ยพวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะยึดคอนโดเพื่อขายทอดตลาดเพื่อใช้หนี้แทนได้อาเทียนได้เงินมาแปดล้านกว่าและเขาก็ร่วมลงทุนทั้งหมดพร้อมกับโทรหานางเอกเพื่อขอคุยด้วยซึ่งอาเทียนเนี่ยก็เชื่อนะครับแล้วก็โอนเงินแปดล้านให้กับบัญชีธนาคารของนางเอกกว่าที่อาเทียนจะรู้ตัวเนี่ยเขาก็โดนบล็อกจาก ไอ ดี ของนางเอกไปแล้วทำให้อาเทียนเนี่ยรู้สึกกระวนกระวายมากๆเลยครับทำให้เขาเนี่ยกลับบ้านไปร้องไห้และผิดหวังกับตัวเองสุดๆพ่อของอาเทียนเนี่ยก็หัวใจกำเริบอาเทียนเนี่ยก็เศร้าหมองดำดิ่งจากผีพนันเข้าสิงจนตอนนี้เนี่ยเขาหมดสิ้นเนื้อประดานตัวแล้วเขาจึงตัดสินใจที่จะดิ่งตัวเองเพื่อจะตัดปัญหานี้ไปแต่ทว่าเขาก็ยังไม่ตายครับดันเกิดอาการโคม่าตอนนั้นเนี่ยอาเทียนก็ไม่มีบ้านจะอยู่เลยครับต้องมาเช่าห้องคอนโด แคบๆอยู่ พวกแก๊งต้มตุ๋นเนี่ยฉลองปาร์ตี้ที่พวกเขาทำยอดได้ ในขณะที่ครอบครัวของอาเทียนต้องมาพบกับความสูญเสีย ทั้งเงินทองพร้อมกับชีวิตของลูกชาย ที่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า